แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมกริชเพชรพัฒนาฟาร์มครับ
ครับผมมีชกพิกัด
126ครับ
มาสอบเกินไป
จุดห้าครับ
จุดห้า
ครับ
ก็สบายๆนะเราทำมากี่โลครับ126ตอนนี้
ก็มัน5 โลครึ่ง
5 โลครึ่งนี่เยอะไหม
ก็ไม่ครับก็สวย
จะกำลังดี ต่ำสุดได้ไหมต่ำกว่านี้ได้อีกไหม
ก็125ได้ครับ
นะครับแต่ชกกลางคืนเนาะ
ครับ
นะครับวันนี้126ต้องเจอกับ
บิ๊กแบงครับ
ภาคที่
ตัวคน 3ครับ
3เจอกับเขา2 ครั้งก่อนหน้านี้เป็นไง
เสมอครับชนะมาครับ
เสมอกับชนะมาครั้งแรกเรา
เสมอที่ช่องเจ็ด
เสมอที่
ช่องเจ็ด
ช่อง 7แล้วก็ชนะที่
นครศรีธรรมราช
นครศรีนะวันนั้นเป็นไงบ้างชกที่ใต้
ก็ <laughs> เข้าเกมรอครับ
ก็สนุกกันเนาะ
ครับเสมอ
แล้วเจอเขามา2 ครั้งมีอะไรน่ากลัวบ้างสำหรับเจ้าบิ๊กแบงค์
ก็พี่ก็เก่าอยู่ครับ
ฝีมือ
ครับ
จัดจ้านอยู่
ครับ
นะแล้วเราแก้เกมไง
ก็มัน ก็ต่างคนต่างแก้มาครับ
ก็ต่างคนต่างแก้ทางของกันและกันมาเขาก็แก้หมัดเรา เราก็แก้ฝีมือเขา
ครับ
วันนี้ก็วัดกันที่ จังหวะเลย
จังหวะเลยครับ
แล้วเราซ้อมอยู่พีเคตั้งแต่เข้ากลับมาช่วงไหนเนี่ย
ช่วงแรกๆเลยครับ
ช่วงแรกๆเลยตั้งแต่ปลดล็อกเลย
ครับ
นะครับผมซ้อมมาก็ร่วมเดือนครึ่ง
ประมาณเดือนนึงครับ
เกือบ2 เดือนเลย
ครับ
เป็นไงบ้างสภาพร่างกาย
ตอนนี้ก็ดีครับ
ดีนะ
ครับ
ชกล่าสุดนี่เดือนไหนครับ
เดือน
เดือนพฤศจิกาหรือว่าธันวา
พฤศจิกา
พฤศจิกาแล้วก็ตอนแรกจะมีรายการช่วงต้นปีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็
กลางครับ
ขยับมาเลยโอ้โหได้ซ้อมยาว
ยาว
แล้วเป็นไงบ้างสภาพร่างกายให้กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ทีนี้ก็ ให้100ครับ เกิน
เดินเหมือนเดิม
ครับ
กองเชียร์ก็หายห่วง
ต้องห่วงครับ
ไม่มีถอยแน่นอนนะครับผมอายุอะไหรแล้วครับ
อายุ21 ปีครับ
คนจังหวัด
กระบี่ครับ
กระบี่นะไปปล่อยประมาณ
62 ครึ่งครับ
62ครึ่งเลยนะเราเป็นมวยบู๊
ครับ
ซ้ายหรือขวา
กว่าครับ
สูง 102เอาฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
162 ก็ฝากช่วยเป็นกำลังใจและช่วยเชียร์ผมด้วยครับวันนี้ผมจะให้เต็มที่นะครับ
ครับผมโอเคขอบคุณครับครับ